ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ปีใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่แล้วเนอกกะจังใดกะขอให้คุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี น้องเบลนี่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยเงิน แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ผู้ใดบ่ท่านเคยถูกหวยกะ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดี ขอให้เป็นปีที่เฮงที่รวย ถูกหวยไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของอาจารย์สราวุธนะคะ ซึ่งงวดก่อนเสียดายฟันบนเก้าฟันเก้าห้ามานะคะ ปรากฏว่าออกเก้าหกค่ะ เพิ่นให้ล่างหก เพิ่นบ่คิดว่าล่าง เพิ่นบ่คิดว่ามันจะมาหกบนคู่กับเก้าก็เลยบ่ได้จับเก้าหกให้เพิ่นว่าเสียดายแห้งค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาแล้วก็ฝากมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงของอาจารย์สราวุธพร้อมๆกันเนาะจ้าว่างวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีตัวไหนมาฝากนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องเบลพารวยนะคะ ตอนนี้เบลกาได้ตั้งกลุ่ม ขึ้นมานะคะ เป็นกลุ่มฟรีนะคะ ฟรีไม่เสียตังค์ใดๆทั้งสิ้น ฟรีไม่เสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นกลุ่มแนวทางหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยยังสี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมกะแบ่งปันกันฟรีๆเนาะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มน้ำเบลกะ ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ เจ็ดแปดเก้า บี อี แอล แอล เจ็ดแปดเก้า นะคะ ไอ ดี นี้เลยค่ะ รวมทั้งผู้ใดสนใจ ครีม ครีมกันแดดเซรั่มหน้าใส แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ สิบสอง ออยพลัส แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ก็สามารถทักแชท add ไลน์ได้ตาม ไอ ดี เดียวกันเลยค่ะ เจ็ดแปดเก้า บี อี แอล แอล เจ็ดแปดเก้า นะคะ อุดหนุนสนับสนุนทาง ช่องน้องเบลน้ำเนเดอร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางมาฝากเนาะจ้าเนาะสนับสนุนอุดหนุนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะคะ ไปเยอะๆนะคะ เพื่อแบ่งปันเพื่อว่ามีโชคมีลาภเพื่อว่าจะถูกหวยไปน้ำกันเนาะจ้ะไปเลยค่ะ ไปเข้าไปฟังเสียงจากอาจารย์สราวุธเนาะวางวัดนี้ได้ตัวใดมาฝากจ้า
เก้าหกหกผมเอาไปไว้ล่างนะแม่นึกมันจะมาคู่กันเลยพลาดตรงนี้ไปอีก
ก็คือ
เออเสียดายมากเลย
งวดก่อนอาจารย์ฟันเก้าบน จับคู่เก้าห้าเสียดายมาก
ใช่ ใช่ เออผมไปเอาหกไว้ล่างเลยไม่ได้เอาเก้าหกมาจับคู่กันเสียดายสุดๆเลยอ่ะ อืมไม่น่าพลาดก็พลาดอีก
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
อืมครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ฟันมาแค่หางเดียวเนาะ
อืม
มันก็โอกาสพลาดมันก็มีอยู่แล้ว
ใช่ผมกะ ให้สมาชิกเพราะว่าเงินทองมันหายากไม่อยากให้หลายชุดอะไรเราไปทำเต็มที่ของเราเนี่ยนะเม็ดเดียวว่ากันเม็ดเดียวเอาเอาเอาเม็ดเดียวให้มันรวยไปเลยเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่คนใหม่นะ
เลขอาจารย์เลขห้าเก้าเก้าห้ามันดังมากเลยค่ะงวดก่อนนี่
โอ้ถึงบ้านผมจ่ายครึ่งเดียวอะ
<laughs> บางที่ปิดลับเลยนะคะบางที่
อืม โอ้บางที่ปิดปิดปิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม เออถูกไปแต่ครึ่งเดียวก็ ไอ้เจ้ามือหวยเดี๋ยวนี้เอาเปรียบมาก
ใช่ค่ะไม่ให้เราถูกเลยมีแต่จะอั้นมีแต่จะปิดอย่างเดียวเลยแล้วจะให้เราซื้ออะไรเนี่ย
เออถือ อืม ใช่ใช่ ว่าว่ากันกฎหมายมองเบลพร้อมยังครับเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะโทรหาอาจารย์นี่แหละ
อ๋อเอาอ๋ออันนี้ โอ้นี่โทรสดนะ
<laughs> นี่ก็
อ๋อโทรไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สดนะ
ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเบลเป็นบันทึกบันทึกเทป
อ๋อมันอ๋อครับครับผมครับผมโอ้เทป
ค่ะบันทึกเทป
อืม ครับเอาว่ากันงวดต่อไปนะ
จ้า
อ่าครับครับอ่าครับผมพร้อมแล้วนะวันนี้งวดใหม่ผมพร้อมแล้ว
อ่ะอาจารย์วันนี้ก็เม็ดเดียวรวยเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
ครับข้างล่างเม็ดเดียวรวยเหมือนเดิม
อืม
ข้างบนงวดนี้ผมให้วิ่งสามนะ
อาจารย์สราวุธนะคะ ฟันบนสามเหรอคะ
เอ่อบนงวดนี้ ใช่ฟันบนสามวิ่งสามสวยมากงวดนี้
ค่ะ
อ่าผมจับคู่ไว้ให้ก็มี ห้าสาม
ห้าสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แล้วก็เก้าสามครับ
เก้าสาม
อ่างวดนี้ผมให้สามชุดนะไม่รู้ตัดตัดสามชุดนี่ตัดตัวไหนทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าค่า เท่ากันหมดทุกชุดนะ เออมันเด่นมันเด่นเท่ากันนะ
ค่ะ
เออ
อืม
ห้าสามก็สวยเจ็ดสามก็สวยเก้าสามก็สวยแต่วิ่งสามเนี่ย
ค่ะ
อ่ากลับตัวกลับตัวก็หกชุดนะ
จ้า
อืม ครับต่อไปข้างล่างนะงวดนี้ผมให้วิ่งสองนะ
วิ่งล่างสอง
ครับฟันแปดแปดสองชุดเดียวครับ
ฟันเม็ดเดียวแปดสองนะคะล่าง
อ่าครับครับฟันแปดสองชุดเดียวครับ ทั้งบนและล่าง กลับตัวทุกชุดครับ
กลับด้วยค่ะกลับด้วยนะคะ
อ่าครับครับพอพอน้อยชุดยังไงก็ต้องกลับกันนะอ่า เอฟ ซี เพราะเราไม่ได้ให้หวยมากมายอะไรนะ อืมกลับตัวด้วย
แต่ว่าผิดถูกก็เป็นเพียงแนวทางนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ให้พิจารณาเอานะคะ
อ่าครับเป็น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 แนวทาง เลขของผมให้ไม่ไม่กี่ชุดไม่เยอะอะไรสมาร์ทเอ่อ เอฟ ซี ซื้อได้แน่นอนนะมันมันไม่กี่บาทอะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะเลขของผมกลับตัวบนล่างไปถึงสิบชุดด้วย
ค่ะ
เออเราทำแบบนี้ตลอดนะเราไม่ให้เยอะหรอก เพราะทุกท่านมีภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายสูงให้เยอะไม่ได้ครับ วัดใจกันไปเลย
สรุปนะคะสรุปตัวเลขของอาจารย์สราวุธวันนี้นะคะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะฟันบนสาม จับคู่ห้าสามเจ็ดสามเก้าสามนะคะก็คือเน้นทุกชุดเลยนะคะคะแนนเท่ากันนะคะ ส่วนล่างนะคะฟันไปที่สองนะคะ เม็ดเดียวรวยล่างนะคะคือแปดสองนะคะแปดสองสองแปดนั่นสิล่ะกลับน้ำกลับน้ำเด้อ
ครับงวดนี้มีโอกาสถูกครับ อืมมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะ
ค่ะ
อ่าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะถูกหวยของผมงวดนี้กันทุกท่านนะครับ อ่าครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่าครับครับครับสวัสดีอ่าครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะหน้าใสไร้สิวนะคะตัวนี้เลยค่ะเซรั่มนะคะบำรุงผิวนะคะตอนนี้คือทางช่องน้องเบลนี่ใส่ตัวนี้อยู่อีหลีค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าใช้ดีมากๆนะคะคือปกตินี่ทางหนาทางน้องเบลนี่เป็นคนผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้างนะคะคือจุดด่างดำนี่จางลงอีหลีค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะทักแชทมาได้เลยนะคะแล้วก็มีกันแดดใยไหมนะคะนี่ใส่อยู่ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าหนาเนี่ยหนาขาวดีค่ะกันแดดตัวนี้นะคะสนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะรวมทั้ง น้ำมันสิบสองชนิดนะคะสิบสอง Oil Plus นะคะนี่คือ นำเสนอเลยค่ะตอนนี้คือนี่เป็นที่นิยมมากๆนะคะออเดอร์ล้นเลยค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าได้ผลจริงนะคะ บางท่านทักมาหาน้องเบลว่าแม่มือซ่าแม่กินแล้วแม่ดีอีหลี แม่ตาก่อนที่ตอนกินน่ะจะได้ไปลอกตาวันนี้ลองสั่งไป จากที่จะได้ลอกตอนนี้คือไม่ต้องลอกตาแล้วนะคะก็คือต้องลองค่ะคุณผู้ชมต้องลองนะคะบำรุงร่างกายและสายตานะคะตัวนี้นะน้ำมันสิบสอง Oil Plus นะคะ รวมทั้งแคลเซียมค่ะบำรุงกระดูกและฟันนะคะใครปวดแข้งปวดขาปวดเอวนะคะ อ่าคือบำรุงเลยค่ะตัวนี้นะคะช่วยได้นะคะสนใจก็ทักแชท add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ